หนึ่งในเครื่องมือของ BBM ที่จะช่วยเราเติบโตได้มากขึ้น คือ Workshop Workshop ที่นี่ต้องการช่วยเราได้เติบโตภายในสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ในแบบที่เราอยากจะมีได้ รวมถึงจะช่วยสนับสนุนชีวิตของเราด้วยการช่วยเยียวยาอดีต จัดการปัจจุบัน และสร้างอนาคตในแบบที่เราต้องการ มาเริ่มกันที่อันแรก Breakthrough Workshop ที่จะพาเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเอง สู่คนใหม่ที่เราอยากเป็นสำหรับใครก็ตามที่อยากเปลี่ยนพฤติกรรม อยากก้าวข้ามความเป็นเราแบบเดิมๆ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง หรือเราอาจพยายามแล้ว แต่ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้สักที Workshop นี้จะช่วยเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ Vision Alchemy Workshop ที่จะพาเรามาสร้างบันได สู่ทุกสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราอยากสำเร็จในความฝันในเป้าหมายบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงมันได้ยังไง เราอาจเริ่มลงมือทำไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มันมาสักที Workshop นี้จะช่วยเราสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ Skillful Lover Workshop ที่จะพาเรามาฝึกทักษะทางความรัก สู่ความสัมพันธ์ที่เปี่ยมรักและเร่าร้อน ถ้าเราอยากดูแลความสัมพันธ์ที่มีให้ดียิ่งขึ้น อยากเป็นคนรักที่ดียิ่งขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้มันดีขึ้นยังไงได้บ้าง หรือเราอาจรู้ว่าต้องทำยังไง แต่อีกใจก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง Workshop นี้จะช่วยเราก้าวข้ามข้อจำกัดที่มี และค้นพบหนทางใหม่ๆ ที่ช่วยให้เรารักได้มากขึ้น Time to Heal Workshop ที่จะพาเรามาเคลียร์เรื่องในอดีต สู่อิสระและการปลดปล่อยสำหรับใครที่อยากก้าวข้ามเรื่องราวบางอย่างในอดีต อยากปลดปล่อยตัวเองจากมัน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง นึกถึงทีไรก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม Workshop นี้จะช่วยเราเป็นอิสระจากมันได้ ในอนาคตจะมี Workshop อีกมากมายที่จะเกิดขึ้นตามมา ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของเราและผู้คนใน community และเร็วๆนี้เราจะมี Workshop Breakthrough ให้ได้มาลองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันสำหรับใครที่อยากเข้าร่วม สแกน QR Code ข้างหน้า เข้า LINE Open Chat หรือจะกดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ก็ได้ครับ หวังว่าจะได้เจอกับเราตรงนั้น และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกัน ไว้เจอกันครับ